นะคะวันนี้นะคะวิชาภาษาอังกฤษหลักของป .2 นะคะ เราจะเรียนเรื่อง pronoun นะคะ pronoun ก็คือคำสรรพนามนั่นเองคำสรรพนามก็คืออะไรเอ่ย ถ้าเป็นภาษาไทยก็อย่างเช่น ฉัน คุณ เธอ พวกเขา พวกเราอะไรอย่างนี้นะคะ ที่เราไม่เรียกชื่อนะคะอันนี้เราเรียกว่าคำสรรพนามนะคะมาดูกันนะคะว่าคำสรรพนามที่เราจะเรียนทั้งหมดเนี่ยมีกี่คำนะคะคุณครูมีตารางให้นะคะอันนี้ช่องแรกคือช่อง word นะคะ word ก็คือคำศัพท์ meaning meaning ก็คือความหมาย verb คือคำกริยา ซึ่งคำกริยาตรงนี้ในช่องนี้นะคะ เราจะใช้คู่กับคำศัพท์ข้างหน้านี้นะคะ ซึ่งมันไม่เหมือนกัน ดังนั้นครูก็เลยแยกตารางมาให้นะคะและ meaning นะคะ meaning ในที่นี้ก็คือความหมายของคำกริยานั่นเองนะคะมาดูคำศัพท์ของเราทั้งหมดนะคะ one two three four five six seven นะคะ 7 คำนะคะมาดูคำแรก เคยเห็นไหมคะคำนี้ คำนี้คือ I ใช่ไหมคะ I แปลว่าอะไรเอ่ย I แปลว่า ฉัน ใช่ไหมคะ you ต่อไป you you แปลว่า คุณต่อไป we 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 แปลว่า we แปลว่า หลายๆคน หลายๆคน เป็นแก๊งเราก็คือ พวกเรานั่นเองนะคะ หลายคนนะคะหลายคนก็คือมากกว่าหนึ่งคนนั่นเอง ถ้าเกิดว่าแค่คนเดียวคือเราก็คือ I ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดหลายคนพวกของเราใช้คำว่า we ใช่ไหมคะ we แปลว่าพวกเรานะคะ ต่อไป they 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 แปลว่า เมื่อมีพวกเราเราก็ต้องมีพวกเขาใช่ไหมคะพวกเขานะคะ หลายคนนะคะ ถ้าเกิดว่าแค่หนึ่งคนเนี่ย จะเรียกว่าพวกเขาไหมคะถ้าเกิดแค่หนึ่งคนเราก็จะเรียกเขาคนนั้นว่าเขาใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่ามากกว่าหนึ่งคนเนี่ย เราก็จะเรียกว่าพวกเขาใช่ไหมคะต่อไปคำนี้ he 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 แปลว่า อ่ะ เขาผู้ชายแค่หนึ่งคนนะคะ อ่ะ เขาผู้ชายเข้าใจไหมคะคำนี้ ก็คือหมายถึงเราเรียกแทนบุคคลที่เรากำลังพูดถึงอย่างเช่น ฉันกับเธอคุยกันเรื่องของเขาคนนั้นอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเขาคนนั้นอาจจะไม่ได้อยู่กับเราในที่นี้เหมือนประมาณเราพูดถึงเขาอะไรอย่างนี้นะคะ อ่ะ แต่คำว่า he เราใช้กับผู้ชายนะคะ ต่อไป she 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 อ่ะ she ก็คือแปลว่าเขาเหมือนกัน แต่ว่าเราจะใช้กับผู้หญิงนะคะ เขาผู้หญิงนั่นเอง ระหว่าง he กับ she เนี่ย ใช้กับบุคคลที่ทำไมคะหนึ่งคนนะคะ แต่ถ้าเกิด we กับ they เนี่ยมากกว่าหนึ่งคนนะคะ อ่ะ he ใช้กับเขาผู้ชาย ส่วน she ใช้กับเขาผู้หญิงนะคะ เขาคนนั้นที่เรากล่าวถึงเนี่ยเป็นผู้หญิง ส่วนคนนี้ he เขาคนนั้นที่เรากล่าวถึงเนี่ยเป็นผู้ชายนะคะ ต่อไป it it นะคะ it แปลว่ามัน เราจะใช้กับสัตว์หรือว่าสิ่งของนะคะ เราจะไม่ใช้กับคนนะคะคำนี้นะคะ อ่ะ it แปลว่ามันนะคะ อ่ะ เรามาดู verb คำกริยาที่เราจะใช้คู่กับคำต่างๆนะคะคำศัพท์ที่เราสอนที่คุณครูสอนไปเมื่อกี้นะคะ อ่ะคำว่า I นะคะ เราจะใช้กับคำกริยาก็คือ I am ใช่ไหมคะ เคยได้ยินไหมคะ am เราจะใช้คู่กับ I เท่านั้นนะคะ นักเรียน หนูจะใช้คำว่า you am ไม่ได้ we am ไม่ได้ they am ไม่ได้ he am she am it am ไม่ได้นะคะ am ต้องใช้คู่กับ I เท่านั้นนะคะ ต่อไป are are นะคะ are นะคะ เราจะใช้คู่กับ we you นะคะ ใช้คู่กับ you we they นะคะสามคำนะคะ you we they นะคะ เราจะใช้คู่กับ are นะคะ หรือใช้กับคำนามที่มีมากกว่าหนึ่งคนนะคะ เราจะใช้กับ are นะคะ อ่ะ อย่าลืม are ใช้คู่กับ you we they สามคำ และคำนามที่มากกว่าหนึ่งนั่นเองนะคะ ต่อไป is is I s is นะคะ is เราจะใช้คู่กับ he she it หรือคำนามเอกพจน์ ก็คือเอกพจน์ก็คือหนึ่งเดียวนั่นเองนะคะ he she it ใช้คู่กับ is you we they ใช้คู่กับ are I คู่กับ am นะคะ เวลาเราเลือกใช้ verb นะคะ ใช้ให้ถูกต้องค่ะ ต่อไปมาดูความหมายของสามคำนี้ว่ามีความหมายว่าอย่างไรนะคะ สามคำนี้นะคะ am are is เนี่ยมีความหมายเหมือนกันเลยก็คือเป็นอยู่คือนะคะ มีความหมาย 3 ความหมายแต่เราก็เลือก เวลาเราจะแปลความเนี่ยเราก็เลือกมาว่าเราจะเลือกคำว่าเป็น เลือกคำว่าอยู่หรือว่าคือนะคะให้มันเข้ากับประโยคนะคะ Am are is นะคะ มีความหมายเหมือนกัน แต่ใช้กับคำนามที่ทำไมคะ แตกต่างกันใช่ไหมคะ am ใช้คู่กับ I ส่วน you we they ใช้ are และคำนามพหูพจน์ที่มากกว่า 1 นะคะ ส่วน he she it นะคะ เราจะใช้คู่กับ is นะคะหรือคำนามเอกพจน์ที่เท่ากับ 1 นะคะ เราจะใช้ is นะคะอันนี้คือในเรื่องของ pronoun นะคะคำสรรพนาม วันนี้นะคะ ที่จะสอนก็คือมีแค่นี้มาดูว่าใบงานของเราคุณครูให้ทำอะไรนะคะ ค่ะใบงานที่ 39 แล้วนะคะ เรื่อง pronoun นะคะ ก็คือคำสรรพนามนั่นเองที่คุณครูสอนไปเมื่อกี้นะคะ ให้นักเรียนนะคะ จดตารางอันนี้ลงในสมุดนะคะลงในสมุดของหนูนะคะ แค่นี้เองค่ะ แล้วเมื่อทำเสร็จแล้วก็เขียนชื่อแค่นั้นเองนะคะทั้งหมดกี่คำเอ่ย 1 2 3 4 5 6 7 7 นะคะ 7 คำนะคะ เขียนคำศัพท์ความหมายคำกริยาที่ใช้คู่กับคำนามนะคะ แล้วก็ความหมายของคำกริยานะคะ ลงในสมุดนะคะสำหรับวันนี้ก็เท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คาบหน้าค่ะ